ถิ่นมะปรางหวาน ฐานธรรมะ ถ้ำพระนเรศวร ล้วนพืชพันธุ์ตระการภูผา วันนี้จะพาเพื่อนๆมาที่ อำเภอเนินมะปราง บ้านมุง จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เขตติดต่อของจังหวัดเพชรบูรณ์ ระยะทางห่างจากเขตติดต่อ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ประมาณ 30 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 30-40 นาที ที่เก๋มุ่งหน้าตรงไปนี้ก็จะเป็นบ้านมุงนะคะ แลนด์มาร์คของ อำเภอเนินมะปรางที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามที่สุดนะคะ ประวัติพื้นที่อำเภอเนินมะปรางเดิมเป็นป่าดงดิบ ที่เต็มไปด้วยต้นไม้และสัตว์ป่าห่างไกลจากผู้คน แต่จะมีเพียงผู้มีอาชีพพรานที่เข้าล่าสัตว์ป่าหาของป่า มาสร้างกกบางและอาศัยพักแรมชั่วคราว เท่านั้นต่อมามีกลุ่มคนจากนครไทยด่านซ้ายและหล่มสัก อพยพย้ายถิ่นฐานเดิมเข้ามาตั้งรกรากบริเวณบ้านชมพู บ้านมุง วังโพรง ไทรย้อย จากนั้นก็ขยับขยายที่ทำกินไปที่วังยาง บ้านน้อย ซุ้มขี้เหล็ก และเนินมะปราง ในที่สุดโดยตัวอำเภอเนินมะปราง เดิมเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ ตั้งมาประมาณ 42 ปี ชื่อบ้านเนินมะปราง ซึ่งกับตำบล บ้านมุง อำเภอวังทอง ลักษณะภูมิประเทศ ประมาณ45%ของภูเขาหินปูนอายุ 300 ล้านปี มีถ้ำอยู่มากมาย จึงเป็นแหล่งซ่องสุมกำลังของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ มีการปลุกระดมมวลชน แทรกซึมบ่อนทำลายความมั่นคง และซุ่มโจมตี เจ้าหน้าที่ที่รวมทั้งสถานที่ราชการอยู่เนืองๆ ทางราชการจึงได้แยกพื้นที่บางส่วนของอำเภอวังทอง ตั้งเป็นกิ่งอำเภอเนินมะปราง ขึ้นเมื่อวันที่ 9 กันยา พ.ศ. 2519 มีปลัดอำเภอ หัวหน้ากิ่งอำเภอ คนแรกชื่อนายประยูร อินทรทัต และได้รับการยกฐานะเป็น อำเภอเนินมะปราง เมื่อวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2526 มีร้อยตรีสมชาย นวาวัฒน์ ดำรงตำแหน่งนายอำเภอคนแรก จัดเป็นอำเภอชั้น 3 และนับเป็นอำเภอที่ 9 ของจังหวัดพิษณุโลก ปัจจุบันมีถ้ำมากมายให้ทุกคนได้รับชม เช่น ซากดึกดำบรรพ์ อักษรญี่ปุ่นโบราณ และอีกมากมาย พื้นที่บริเวณนี้เป็นภูเขาหินปูน ยอดสูงสุด 236 เมตร มีหน้าผาสูงชัน เว้าแหว่ง อันเกิดจากการกัดเซาะของน้ำฝนนับหลายล้านปี เกิดเป็นถ้ำต่างๆ มากมายทั่วบริเวณ ได้แก่ ถ้ำนเรศวร ถ้ำเรือที่มีหินงอกหินย้อย สวยงาม ถ้ำลอด ซึ่งสามารถเดินทะลุไปยังอีกด้านหนึ่งของภูเขาได้ นอกจากนี้ยังพบซากดึกดำบรรพ์ของหอยและปะการัง เนื่องจากบริเวณนี้เคยเป็นท้องทะเลมาก่อน และยังมีภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ รูปมือคนเพิงผาหิน และอักษรญี่ปุ่นโบราณสลักบนก้อนหิน พันไม้และร่องรอยสัตว์ป่าต่างๆ ที่มักพบระหว่างทางเดินเข้าศึกษาธรรมชาติ เหมาะสำหรับการศึกษาเชิงนิเวศ นักท่องเที่ยวสามารถติดต่อขอรับข้อมูลได้จากเจ้าหน้าที่ เมื่อเดินทางมาถึงยังสำนักเขตการท่องเที่ยวถ้ำต่างๆ ต้องใช้ไฟฉายติดตัวมาด้วย ในช่วงฤดูฝนถ้ำบางแห่งไม่สามารถเข้าชมได้เนื่องจากมีน้ำท่วมพื้นถ้ำ หากต้องการพักค้างแรมหรือทัศนศึกษาเป็นหมู่คณะ ติดต่อล่วงหน้าได้ที่สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่า ถ้ำผาท่าพลหมู่ 6 บ้านมุงได้ค่ะ